มาค่ะเพื่อนๆยายแมวกินก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกค่ะวันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกขั้วโลกเหนือค่ะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกขั้วโลกเหนือค่ะพริกจิ้มกะปิ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ปีตาตาช่างเด้อจิ้มกะปิค่ะ มีครบมีครบมีครบ นี่ละมานี่ โหระพาแมงลัก อร่อยอีหลีเพื่อนๆมาค่ะมาค่ะแซ่บน้ำกัน <laughs> แซ่บๆค่ะแซ่บๆค่ะ มาเด้อมาเด้อมีแต่แนวอร่อยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกขั้วโลกนะคะ <laughs> เตี๋ยวหมูน้ำตกขั้วโลกเหนือค่ะ อร่อยค่ะอร่อยค่ะมานะคะเพื่อนๆ ผักจิ้มกะปิ พริกจิ้มกะปิแก้มกันแซ่บหลายเพื่อนๆเด้อค่ะนี่เด้อแมงลักเข้าไปแล้วแซ่บคัก บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ Herkullinen บ๊ายบาย Hei moi.